เรื่องไตนะคะ รู้เร็วรักษาทันฟื้นทันนะ คือโอบีก็จะชอบที่จะไปฟังคลิปต่างประเทศนะ แล้วก็เอาข้อมูลต่างๆมาฝากเพื่อนในเพจนะคะ โรคไตเนี่ยนะมันมีสองแบบนะสองชนิดนะคะเขาเรียก two types of kidney disease คือไตเนี่ยนะคะ พอเป็นโรคเนี่ยไตเสื่อมไตวายอะไรเนี่ยนะคะ มันคืออะไร มันก็คืออาการที่สูญเสียความสามารถในการทำงาน นะคราวนี้ไตเนี่ยทำงานอะไร ไตเขามีหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดของเรานะไปทิ้งทางปัสสาวะใช่ไหมไตยังทำหน้าที่ปรับสมดุลเรื่องแร่ธาตุของเหลวระดับน้ำนะปรับสมดุลเรื่องความดันถ้าเกิดว่าเขาสูญเสียความสามารถในการทำงานเขาต่างๆเนี่ยร่างกายเราก็จะมีอาการหลายอย่างนะมันจะมีเรื่องบวมเรื่องคันเรื่องปัสสาวะไม่ออกนะเรื่องความดันสูงอาเจียนอะไรต่างๆเยอะแยะเลยนะคะไตเสื่อมไตวายเนี่ยนะคะเขามี2ชนิดชนิดแรกเนี่ยเขาเรียกว่า acute kidney failure ก็คือเป็นการสูญเสียความสามารถในการทำงานแบบเฉียบพลันนะคะแบบกระทันหันแบบเฉียบพลันเลยเนี่ยนะคะเช่นเกิดอุบัติเหตุค่ะ ไตได้รับความเสียหายไตได้รับ แรงกระเทือนอย่างเช่นอาจจะมีอุบัติเหตุรถชน สูญเสียน้ำหรือสูญเสียเลือดไปมากนะคะหรือว่าไตเนี่ยถูกทำลายอย่างนี้นะคะก็จะเรียกว่าเป็นไตวายเฉียบพลันนะคะแล้วมีสาเหตุต่างๆเยอะเลยนะคะอย่างเช่นมีเรื่องการรับยาเคมีบางอย่างเช่นบางคนที่กำลังรับการรักษาเรื่องมะเร็งต้องรับคีโมใช่ไหมคะรับเคมีเยอะนะคะไตก็อาจจะ วายเฉียบพลันได้นะก็ยังจะมีเรื่องการใช้ยาเกินขนาดนะคะ overdose นะคะการขาดน้ำรุนแรงแล้วก็มีการติดเชื้ออันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะถ้าเกิด ได้รับการรักษานะคะเข้าโรงพยาบาลได้รับการรักษาถูกต้องเนี่ยไตก็สามารถจะฟื้นกลับคืนมาเป็นปกติได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามก็มีความเสี่ยงนะคะผู้ที่เคยไตวายเฉียบพลันแบบนี้นะคะเขาจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดเป็นไตวายเรื้อรังได้ในวันหน้าส่วนชนิดที่2นะคะก็คือเป็น chronic นะ chronic kidney disease นะคะก็คือเป็นโรคไตวายเรื้อรัง ไตวายเรื้อรังนี่ก็คือมันจะค่อยๆเป็นค่ะแบบที่2เนี่ยเรื้อรังเนี่ยคือมันก็จะค่อยเสื่อมลงเสื่อมลงมาจากอะไร สาเหตุอันดับหนึ่งเลยนะคะ คือมาจากโรคเบาหวานค่ะ เบาหวาน diabetes type 2 ชนิดที่ 2 นะคะ โรคเบาหวานเนี่ยเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยที่จะทำให้ไตเสื่อมแบบเรื้อรังได้นะ ต้นเหตุที่ 2 ก็คือพวกเป็นความดันสูงนะคะ แล้วก็รองลงมาก็จะมีพวกเกาต์พวกกรดยูริกสูง พวก SLE โรคพุ่มพวงนะคะ หรือจะเป็นนิ่วในไต หรือบางคนก็มี เป็นพิการตั้งแต่กำเนิด ไตวายเรื้อรังเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ระยะนะคะ ซึ่ง เขาแบ่งแต่ละระยะเนี่ยออก ด้วยความสามารถในการกรองของเสียของไต ถ้าเป็นไปตรวจเลือดนะคะ ในใบผลเลือดเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นค่า EGFR หรือ GFR นะคะ เป็นค่าที่จะบอกว่าคุณเนี่ยอยู่ใน stage ไหนระยะเสื่อมระยะไหนนะคะ ซึ่งมี 5 ระยะนะคะ ระยะแรกๆก็ระยะ1เนี่ยนะคะ ระยะที่แบบใกล้ฟอกแล้วนะคะ ไตวายแล้วต้องฟอกไตเปลี่ยนไตนี่คือระยะ 5 นะคะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณรู้ว่าคุณอยู่ในระยะไหนนะคะ สามารถดูแลฟื้นฟูขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเกิดคุณรู้ตอนระยะ 4 ก็ดูแลขึ้นมาเป็นระยะ 3 ขึ้นมาเป็นระยะ 2 อย่างนี้ได้นะคะ ด้วยการคุมอาหารเพื่อลดการนำของเสียเข้าไปในร่างกายนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ทานอาหารเสริมคุณภาพสูงแบบเจลนะคะ นี่เป็นแบบเจลนะ ที่เป็นซองๆนี่เป็นแบบเจลนะคะ คือสารอาหารพวกนี้เนี่ยนะคะ จากคุณภาพสูงมากทานนิดเดียวนะ เหมือนยาฉีดเลยนะคะ เข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปช่วยบำรุงฟื้นฟูร่างกายของเรานะคะ ทำให้ฟื้นขึ้นมาได้ ค่า EGFR ฟื้นขึ้นมาได้นะคะ บีได้แนะนำผู้ป่วยโรคไตเนี่ยมายาวนานเป็น 10 ปีแล้วมีผลลัพธ์ต่างๆมากมายนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็นำเข้าจากอเมริกาเข้ามาเมืองไทยเนี่ยเข้ามาตั้ง 13 ปีแล้ว คือมีผลงานคือมีผลลัพธ์มากมาย เรื่องไตเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาที่เราไปหาหมอเนี่ย คุณหมอเนี่ยมักจะไม่ได้บอกเรานะคะว่าไตเสื่อม ไตเริ่มเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยแปลกมากเลยคือคุณหมอเขาจะยังไม่ทันบอกเรา มาบอกอีกทีนึงเนี่ยคือเอ๊ะให้ระวังนะ เดี๋ยววางเส้นได้แล้วนะ อาจจะต้องฟอกไตแล้วอะไรเงี้ย ส่วนมากข้อมูลเหล่านี้จะมาตอนใกล้ๆแบบระยะ 5 ระยะ 4 อะไรกันแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยบีก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้คุณเนี่ยหัดดูผลเลือดเองด้วยนะคะว่าค่าไตเราเนี่ยอยู่ในระยะไหนแล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้มาควบคุมดูแลเรื่องอาหาร แล้วก็มาดูแลฟื้นฟู ทันนะไม่ปล่อยยาวไปจนกระทั่งไปอยู่ระยะ 5 แล้วเนี่ยก็จะฟื้นยากถ้าเรารู้เร็วเนี่ยก็จะได้ฟื้นเร็วนะคะคือเรื่องไตเสื่อมเนี่ยคุณอาจจะเคยได้ยินมาจากทุกที่ทุกทางรวมทั้งคุณหมอด้วยนะคะว่าไตเสื่อมเนี่ยไม่มียารักษานะคะไตเสื่อมเนี่ยไม่มีการรักษาไม่ได้เสื่อมแล้วเสื่อมเลยมันก็จะเสื่อมเสื่อมลงไปหรือคุณแค่ชะลอมันไม่ให้เสื่อมหนักไปกว่าเดิมนะคะ ซึ่งความจริงก็เป็นอย่างนั้นก็คือในทางการแพทย์แล้วไม่มียารักษาไตไม่มียาที่กินแล้วเนี่ยจะฟื้นฟูไตขึ้นมาได้เพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ขับของเสีย ถ้าคุณทานยาทานสารเคมีเข้าไปยิ่งเป็นภาระให้ไตต้องขับเคมีเหล่านั้นเพราะเคมีเหล่านั้นร่างกายไม่ต้องการนะคะเมื่อไตมีภาระหนักจะต้องขับของสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะคะอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็เลยจะทำให้ไตเนี่ยยิ่งแย่ลงเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานยาเคมีเนี่ยจะไม่ได้ช่วยให้ไตดีขึ้นเลยนะคะต้องคุมอาหารเท่านั้นการคุมอาหารสำหรับโรคไตเนี่ยถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวติดต่อมีมาได้นะคะมีคำแนะนำให้ติดต่อมาทาง inbox นี่ได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างนะคะเดี๋ยวจะแนะนำว่าในแต่ละระยะของโรคไตเนี่ยควรจะทานอาหารอย่างไรเพื่อที่จะไม่ให้เป็นภาระไตในการขับของเสียนะคะ และ นอกจากว่าเราเบาบางไม่ให้ไตมีภาระหนักแล้วนะคะเราก็มีนี่ค่ะอาหารเสริมที่จะฟื้นฟูช่วยฟื้นฟูได้ฟื้นฟูยังไง อย่างตัวนี้นะคะอูมิเนี่ยนะคะเป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะคะเราสกัดเนี่ยคือไม่ใช่เอาสาหร่ายมาบดใส่ในนี้นะเราไม่ได้เอาสาหร่ายมาเป็นชิ้นๆผงๆอะไรเลยนะคะเราสกัดตัวที่มีประโยชน์ในสาหร่ายทะเลนั้นอีกทีสารที่ว่านี่ชื่อว่าฟูคอยแดนฟูคอยแดนเนี่ยนะคะเป็นสารสกัดที่คุณสามารถไป search ได้ในวงการแพทย์นะใน PubMed www.pubmed นะคะหรือ search Google ดูนะคะคำว่า fucoidan นะคะ FUCOIDAN fucoidan เนี่ยก็จะเป็นสารที่มากระตุ้นการสร้างสเต็มเซลล์ของร่างกายนะสามารถที่จะไปช่วยฟื้นฟูบำรุงซ่อมแซมเซลล์เสื่อมและยังจะช่วยให้เลือดหมุนเวียนดี มีตัว antioxidant ให้ด้วยนะคะเขาสามารถต้านอนุมูลอิสระด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณทาน ตัวนี้ซึ่งเป็นแบบเจลนะปริมาณแค่ 28 กรัม มันเป็นปริมาณที่น้อยและเป็นเจลคือดูดซึมได้เร็วมากนะดีกว่าแบบเม็ดผงน้ำทำให้ไตไม่มีภาระที่จะขับของเสียเลยและแถมเข้าไปช่วยฟื้นฟูนะคะตัวนี้เนี่ยถ้าไตเสื่อมระยะแรกๆนะคะเราก็ให้ทานแค่วันละซองก็พอนะคะแค่เด็ดแล้วก็ดูดนะคะแต่สมมติถ้าเกิดว่าคุณไตเสื่อมระยะหลังระยะท้ายๆระยะ 3B ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะเราจะให้ทานวันละ 2 ซองนะควบคู่กับตัวนี้ นะคะ คือ HRT ตัว HRT เนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่สกัดจากธรรมชาติเช่นกันนะมีสารที่บำรุงหัวใจและหลอดเลือดทั้งหมด 7 ตัว เช่น โคเอนไซม์ Q10 folic acid policosanol L-carnitine คือเดี๋ยวบีใส่ลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะคะว่า Heart เนี่ย HRT เนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณได้อย่างไร หัวใจกับไตเนี่ยทำงานด้วยกันนะถ้าหัวใจนะที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องปั๊มน้ำเนี่ยแข็งแรงไตนะคะที่เป็นหน้าที่กรองนะก็จะกรองของเสียได้ดีนะไตกับหัวใจทำงานร่วมกันเราก็จะต้องบำรุงทั้งสองส่วนค่ะเป็นอาหารเสริมที่เป็นแบบเจลอร่อยที่เด็กๆก็ทานได้ทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะอันนี้ไม่มีผลเสียบ้านบีเองก็ทานมาทั้งหมด 11 ปีแล้วแค่เด็ดจุกนี้แล้วก็ดูดเลยไม่ต้องชงไม่ต้องผสมน้ำนะคะเป็นเจล ก็เป็นอาหารเสริมที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆผู้ที่อยากดูแลสุขภาพบำรุงฟื้นฟูไตนะคะหรือมีปัญหาเรื่องไตอยู่ตอนนี้นะคะก็ติดต่อสอบถามบีมาได้นะคะวันนี้บีก็มาแบ่งปันเรื่อง การฟื้นฟูไตเพียงเท่านี้ค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย